นี่แหละเขาหนอผู้พิชิตเขาหนอของคนกลัวความสูงวู้
ทริปนี้บอกเลยว่ามันแน่ๆ เตรียมตัวออกเดินทางไปนครสวรรค์
ใครว่านครสวรรค์ไม่มีที่เที่ยวเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามีที่ไหนบ้างแล้วเราไปกับเจ้านี่เลย Zontes สามหกแปด จี ไปกัน
หยุดนี้ผมพามอเตอร์ไซค์คันโปรดของผมออกเที่ยว ผมออกจากพิษณุโลกตั้งแต่เช้า ขี่ออกไปตามถนนทางหลวงเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเข้าตัวเมืองนครสวรรค์ก่อนแล้วออกเที่ยว มาถึงนครสวรรค์ต้องสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง
ตอนนี้เรามาถึงวัดคีรีวงศ์นครสวรรค์แล้วเดี๋ยวเราไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครสวรรค์ก่อน
ผมแวะมาไหว้พระธาตุพระจุฬามณีเจดีย์สวยมากต้องลองตามมาดู รอบๆข้างของพระจุฬามณีเจดีย์วิวสวยแบบนี้เลย จะเป็นฝั่งแม่น้ำปิง หรือว่าฝั่งเมืองก็สวยกราบไหว้พระธาตุและขอพรสักนิด แล้วเตรียมตัวเดินทางต่อ แล้วที่ต่อไปของเราคืออุทยานสวรรค์
แล้วเราก็มาแวะพักที่อุทยานสวรรค์ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดของนครสวรรค์
ผมผ่านมากี่ครั้งก็ไม่เคยแวะเลย แล้วก็เรียกชื่อผิดมาตลอดว่าอุทยานมังกรนครสวรรค์ ผมแวะมาเดินเล่นและเจอสัตว์น่ารัก สบายตาสบายใจ กับความสวยงามของอุทยานสวรรค์ แล้วก็พาไปเที่ยวที่ต่อไป บอกเลยว่าดังมาก
และตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วคลองยวนชวนรัก เดี๋ยวเรามาเลี้ยงปลากันก่อนไปเลี้ยงปลาแล้วก็มาซื้ออาหารปลาก่อนนะครับ
ผมมาถึงตรงนี้ก็จะเที่ยงแล้ว แต่โชคดีที่วันนี้ไม่มีแดด อากาศเย็นสบายมาก ได้แวะมาเลี้ยงปลามารยาทดี ปลาครับ น่ารักอยากจับกลับบ้านสักสองสามตัว
เราก็มาเดินเล่นในคลองยวน
แล้วผมก็หิวต้องแนะนำร้านนี้เลย
กินนี่เลยเย็นตาโฟเจ๊เกียว
บอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านเด็ดร้านดังของจังหวัดนครสวรรค์
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาร้อนๆก็กินเก๊กฮวยให้ฉ่ำใจ
ใส่น้ำเย็นตาโฟมาฉ่ำเกิน เย็นตาโฟอร่อยเข้มข้นไม่ต้องปรุงเลย ได้เวลากินอ่อยคนหิว อย่าแอบดูคลิปผมตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวทรมาน อิ่มแล้วก็ไปที่ต่อไปเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ของผมเลย
กาแฟรีทีท
โอ้โห ลีทีมีแต่ของสวยๆงามๆ ผมหมายถึงคาเฟ่นะ ไม่ใช่สาวๆ ดื่มด่ำกับบรรยากาศสุดฟิน แล้วไปกันต่อ
ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับที่ผาสาร อาคารไกลๆนู่นนะครับ
ภาสารเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยา มีลักษณะเหมือนสะพานทอดยาว
ผาสาร
ภาสารสื่อถึงแม่น้ำรวมกันสี่สาย ปิงวังยมน่านกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ผมก็เดินเที่ยวจนฉ่ำใจเลย ถึงอากาศจะร้อนหน่อยแต่ผมก็ยอม ก็ดูความสวยสิครับ ผมเดินเที่ยวเป็นชั่วโมงเลยที่นี่ แล้วภาสารยังมีส่วนที่เป็นนิทรรศการด้วยนะ อยู่ด้านล่าง มีแสงสีเสียงให้ดู
เราออกจากผาสารเดี๋ยวไปบึงบอระเพ็ดกันต่อไม่ไหวแล้วร้อนสุด
หมดแรงเดินแล้วไปกันต่อ
ถึงแล้วนะครับบึงบอระเพ็ด
บึงบอระเพ็ดส่วนที่ผมมาคืออุทยานนกน้ำ มาดูบรรยากาศของบึงพักผ่อน
เราก็มานั่งเล่นที่อุทยานนกน้ำบึงบอระเพ็ด สักพักเราจะเข้าที่พักกัน
นั่งพักสักแป๊บ ขี่รถไกลปวดหลัง นั่งยาวๆลมเย็นๆ
เราพักหายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวไปเข้าที่พักกัน
เราก็เข้าที่พักแล้วนะครับ อยู่วิวหน้าเขาหน่อเลย เดี๋ยวตอนเช้าเราไปขึ้นเขาหน่อกันดู อี พี ถัดไปนะ